วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกหน่อยครับ
ก็จริงๆแล้วก็มีการทำงานอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดนะครับกับ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาท่านนายกเองที่เป็นประธานที่ประชุมครม.ก็มีมตินะครับอนุมัติให้เราเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน วอลเลย์บอล หญิงชิงแชมป์โลกนะครับในปีหน้า ในช่วงปลายเดือนสิงหาถึงต้นเดือนกันยาครับผม
พูดถึงความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพหน่อยครับคิดว่าตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงความพร้อมในในเรื่องของ สถานที่เนี่ยพร้อมอยู่แล้วนะครับก็เราได้มีการ วางแผนกระจายไปทุกภูมิภาคนะครับภาคเหนือก็จะเป็นเชียงใหม่นะครับภาคใต้ก็จะเป็นภูเก็ต อีสานก็จะเป็น นครศรีธรรมราชนครราชสีมานะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับก็ทั้งสี่ภาคก็ เตรียมตัวเลยครับพี่น้องประชาชนแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลไทยนะครับก็ร่วมเตรียมตัวกันเชียร์ได้เลยครับ
พูดถึงความ เป้าหมายของประเทศไทยครับในการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับ
คือจริงๆแล้วทางทางด้านชื่อเสียงเนี่ยนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์เนี่ยก็จริงๆแล้วการดึง รายการระดับโลกเข้ามาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะครับในส่วนของภาค การ การกระตุ้นนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเองแล้วก็การใช้จ่ายเองเนี่ยผมมั่นใจว่าในช่วงสองอาทิตย์ที่จะมีการแข่งขันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับสามสิบสองประเทศที่มาสามสิบสองทีมที่มาเนี่ยก็ ผมว่าสามารถที่จะขับเคลื่อนในด้านของเศรษฐกิจได้เยอะพอสมควรเลยครับ
พูดถึงการแข่งขันที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
จ้ะก็จริงๆแล้วก็เมื่อกี้ได้มีการพูดกันในที่ประชุมด้วยนะครับว่าเรามีการเปิดตัวซีเกมไปแล้วนะครับในปีหน้าซึ่งเราจะมุ่งเน้นถึงเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้มีการคุยกับท่านนายกสมาคมวอลเลย์บอลแล้วก็ทีมวอลเลย์บอลไทยเนี่ยว่าการจัดการแข่งขันในปีหน้าเนี่ยเราก็น่าจะเริ่มชิมลางเลยนะครับในการที่จะเริ่มวางแผนกันในเรื่องของการที่จะ ทำให้มันเป็น sustainable อ่า sport นะครับสามารถที่จะ พยายามให้มัน สำเร็จนะครับใน ทั้ง สิบเจ็ดวัตถุประสงค์เนี่ยเราคงจะไม่ทำไม่ได้หมดนะครับแต่ว่าจะทำให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ทางท่านนายกเองก็ได้ยืนยันแล้วว่าได้มีการ เริ่มทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ท่านคะพูดถึงงบประมาณค่ะเป็นมหกรรมไม่ใช่มหกรรมกีฬาแต่งบประมาณสูงถึงหนึ่งจุดพันกว่าล้านเนี่ย
ครับ
จะจัดสรรยังไงคะตอนซีเกมเนี่ยเหมือนมีแบ่งว่า อันนี้ส่วนกองทุนอ่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะครับก็ก็จริงๆเงินที่ของบกลางเนี่ยเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะครับอ่าจริงๆแล้วมันจะเป็นเงินค่าลิขสิทธิ์ซะส่วนมากนะครับลิขสิทธิ์น่าจะประมาณเจ็ดร้อยล้านนะอาจารย์ ก็ค่าลิขสิทธิ์ก็เกินครึ่งแล้วนะครับจริงๆแล้วตัวนี้แล้วก็ทางกองทุนเองก็ได้มีจัดสรรงบประมาณไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับงบประมาณที่ขอภาคภาครัฐก็คือตัว งบกลางเนี่ยประมาณสักสี่ สี่ห้าร้อยประมาณห้าร้อยนะครับซึ่งผมมองว่า ในส่วนที่รัฐต้องลงทุนไปหรือว่าทางสมาคมเองไปหาสปอนเซอร์จากภาคเอกชนเนี่ย ถ้าเทียบกับสิ่งที่จะได้รับกลับมาเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยนะครับผมมองว่าตัวนี้เนี่ย คุ้มค่าแน่นอนแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศด้วยแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะปลูกฝังเยาวชนของเราให้รักการกีฬามากขึ้นครับ ขอบคุณนะครับ